สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่กิจกรรมดีๆ โครงการแข่งขัน AI Prompt Hackathon 2024 จัดโดยคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยศรีปทุม
ผมว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ ทำให้เกิดมิติใหม่นะ เพราะว่าเนื่องจากว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเราจะพบว่า AI เนี่ยไปอยู่ทุกที่แล้วครับ ใครที่อยากจะพัฒนา AI เนี่ยปัจจุบันเนี้ยเรามีตัวช่วยเยอะ ยกตัวอย่างเช่นอย่าง ChatGPT เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยที่มีอยู่ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่เราทำก็คือว่าให้น้องๆที่เขาเริ่มจะเข้าในวงการ AI เนี่ยได้สัมผัส สิ่งที่เขาเรียกว่า prompt AI ซึ่งอันนี้เป็นก้าวหนึ่งสำหรับอนาคตของคนที่จะเป็นโปรแกรมเมอร์ ซึ่งผมคิดว่าน้องๆที่เข้ามาวันนี้น่าจะได้ประสบการณ์ แล้วก็น่าจะได้เรียนรู้ว่าการเขียนโค้ดเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่เขาคิด
รู้สึกยินดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรากับทางมหาลัยศรีปทุมเองคณะเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยก็มีความร่วมมือกันมานานแล้วนะครับก็มีการขับเคลื่อนและก็ผลักดันในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยในหลาย ๆ ด้านนะครับในการที่จะพัฒนานักศึกษาเอง แล้วก็พัฒนาบุคลากรของประเทศเราเนี่ยนะครับให้มีความรู้ทางด้านดิจิทัลมากขึ้นนะครับ
จริงๆ แล้วบางครั้งการที่มาแข่งทำอะไรแบบนี้ค่ะเราไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้อยู่แล้วล่วงหน้า เพราะว่าพอมาแล้วพวกพี่เขาก็พร้อมใจสอน แล้วก็การพูดของเขาภาษาที่เขาใช้ก็ทำให้เด็กอย่างพวกเราเข้าใจง่าย ถ้าใครที่สนใจอยากจะมานะคะ แต่กังวลว่ายังไม่ได้รู้มากเกี่ยวกับเรื่อง AI เรื่อง prompt engineering ก็ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่ามาที่นี่เขาพร้อมยินดีสอนค่ะ
ผม follow เรื่อง AI อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็แม่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ช่วยหาพวกงานแข่งอะไรอย่างนี้ แล้วงานนี้แม่ดันไปเจอบน Facebook ครับ แม่ก็เลยส่งมา แล้วก็มันเป็นทีมที่ต้องฟอร์มรู้สึกว่า 2 หรือ 3 คนอะไรประมาณนี้ ก็เลยหาเพื่อนครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่ชวนมาจากโรงเรียนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเพื่อนที่ไปเจอในงานแข่งอีกอันหนึ่งครับ เหมือนว่าหลาย ๆ อย่างในสมัยก่อนแบบ web dev อะไรอย่างนี้ก็บูมใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ก็แบบ AI มาแรงมากเอา AI ไป apply ทุกอย่าง
จริง ๆ แล้วมันก็เหมือนเป็นอะไรใหม่ๆเนาะแต่ว่า resource หรือว่าแหล่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันก็มีส่วนหนึ่งผมคิดว่าการเริ่ม follow tutorial ก่อน แล้วก็แบบพยายามหาค่ายหาอะไรทำเนี้ยน่าจะช่วยให้เราเรียนรู้เรื่อง AI ได้เร็วขึ้นครับ